รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูนางแบบคนนั้นสิ
อุ้ย
เพรียวมากเลยอ่ะมองด้านหลังอ่ะ
อันนี้ก็คือลาเต้ป๊อปคอร์นเหมาะกับผู้หญิงอย่างเธอ
ทำไมผู้หญิงอย่างฉันเป็นยังไงเหรอ
ผู้หญิงอย่างเธอมันต้องเข้ม
อยู่ตามโรงหนังเหรอ
<laughs>
เห็นเขาไหม
ใช่ใช่
เห็นเป้า
เห็นจ้า
ตายาวนู่นวิวที่เห็นข้างหน้าเลยค่ะ
เขาใหญ่เที่ยง
ถ้า ตรงนี้เป็นไอ้ Rapsodia park เนี่ยมันมีหลายโซน
อือหือ
มีส่วนของคาเฟ่ด้วย
อืม
มีส่วนที่แบบไปเล่น zipline อะไรด้วยอะไรอย่างนี้หลายๆส่วนเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกัน
อ่าฮะ โอ้โห นี่เรามาครึ่งทางแล้วเหรอเนี่ย พร้อมค่ะ ไปค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีปล่อยมือว่ะ
สมมติว่าถ้าคนแบบพลาดพลั้งตกลงมาใช่ไหมไอเนี้ยก็คือเป็นตัว save เรายังไงเราก็อยู่ได้
ร่วมเดินทางโดย รถยนต์ MG
ดูนางแบบคนนั้นสิ
อุ้ย
เพรียวมากเลยอ่ะมองด้านหลังอ่ะ
<laughs> มาเก็บสตรอเบอรี่
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นี่พี่แอลพาซ่าBazaar เนี้ยจากวังน้ำเขียวเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปไหนอ่ะ
เขาใหญ่
โอ้โห
ริมถนนเส้น304ที่จะมุ่งหน้าจากวังน้ำเขียวไปเขาใหญ่
อือหือ
นี่เลยหันไปดูแวะนี่ร้านนี้เห็นเธอถ่ายรูปอยู่
นี่ใช่ Terra cafe คนรุ่นใหม่เขามาทำคาเฟ่
อ๋อเนี้ยเหรอ
เก๋ๆอยู่ตรงนี้
แต่ว่านี่วันนี้เห็นไหม เราก็ยังเดินทางกับ mg hs ซึ่งเป็น Elegant SUV เป็นรถที่แบบว่าอเนกประสงค์มาก
หา
สบายๆเลย
ค่ะนั่งมานิ่มๆชิล
นิ่มเลยใช่ไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเทอร่าเธอจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ไงนี่ไงเข้ามาข้างในแล้วบรรยากาศดีเนาะเที่ยวเนาะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เป็นเทรนด์เลยว่า
เออ
camping glamping อะไรอย่างเงี้ยกำลังฮิตไง
อ่า อืม
เราก็จะเห็นพวกที่พักคาเฟ่ทำแบบนี้เยอะที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อืม
mood แบบ camping อะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
เธอไปสืบยังว่าทำไมเขาใช้เทอร่าอะไรเนี่ย
เพราะว่าเขาซาบซึ้งในเรื่องของแผ่นดินเขาถือว่าแผ่นดินเนี้ย
อืม
เป็นถิ่นเป็นสิ่งที่กำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเทอร่า
อ๋อ เทอร่า
อืม
อ๋อ เนี่ย
แรกๆเนี่ยเป็นไร่สตรอเบอรี่ก่อน3 ปี
อันนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
บนพื้นที่20ไร่
ตรงนี้ใช่ไหม
เขาแบ่งเป็น 3 เฟสด้วยกันตรงนี้
อ๋อแสดงว่า ไร่สตรอเบอรี่เกิดก่อน
ใช่
เสร็จแล้วมานี้
แล้วทีนี้คนก็มาไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ทำไมไม่มีร้านกาแฟเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อนี่เป็นผู้ถือหุ้นหรือเปล่าอะเราอะทำไมรู้ลึกงี้อะ
ก็เลย เออ เออนิดนึงอะค่ะ
ได้ข่าวว่า owner เนี่ยเขาเป็นแบบ
<laughs> เด็กรุ่นใหม่
เป็นเด็กรุ่นใหม่
เป็นเพื่อนกัน3คน
ก็เลยมาทำร้านนี
อ่า
้ แต่ mood ดีนะ mood มันเหมือนแบบ
ค่ะ
camping mood ดีจริงๆตรงนี้เฟส3นี่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม ใช่บริเวณนี้เนี่ยเขากำลังจะปลูกเป็นแปลงดอกไม้
อ๋อ
อีกหน่อยเนี่ยเวลาขับรถผ่านตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นดอกไม้บานสะพรั่งแล้วก็อนาคตถัดไปก็อาจจะมีที่พักด้วยอะไรด้วย
บรรยากาศดีนะเพราะตรงนี้เป็นเขตที่แบบทางไปอะไรนะเป็นแหล่งมรดกโลกแล้วถูกไหมแล้วทางเนี้ยขึ้นเขาใหญ่
ใช่
โอ้บรรยากาศว่าดีแล้ว
ใช่
เมนูที่วางอยู่ตรงหน้าเรา
ดียิ่งกว่า
เนี่ยเห็นไหม
ขนมปังของเขาเนี่ยสไตล์ homemade
อันนี้เหรอที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เหรอพี่เอา
ใช่ใช่ bake ใหม่ทุกวันหอมกรุ่น
สดสด
ทุกวันเลย จุดเด่นของเขาก็คือขนมปัง brioche ซึ่งเป็นขนมปังสไตล์ฝรั่งเศส
อันนี้คือ ก็คือเขาเรียกบิยอสถูกไหม่
ใช ค่ะส่วนอันนี้ เมนูใหม่ล่าสุดของเขาเลยหอมกรุ่นอ่ะให้เปิดนิดนึง
โอ้ว่ะเจ๊
อันนี้มีชื่อว่า Butter Bee ก็เป็นขนมปังสไตล์ brioche เหมือนกัน
อันนี้เป็น New Arrival
ใช่
อันไหน
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
เนี่ยเห็นไหมเขาเป็นผู้หญิง
เหมาะกับ
หวานๆเนี่ย
พอดีฉันชอบสตรอเบอรี่อยู่แล้ว
แล้วอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็คือลาเต้ป๊อปคอร์นเหมาะกับผู้หญิงอย่างเธอ
ทำไมผู้หญิงอย่างฉันเป็นยังไงเหรอ
ผู้หญิงอย่างเธอมันต้องเข้ม
อยู่ตามโรงหนังเหรอ
<laughs>
ลาเต้อะไรนะป๊อปคอร์น่
ใช ลาเต้ป๊อปคอร์นเห็นไหมป๊อปคอร์นนี่
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้มัทฉะสตรอเบอรี่
อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มซึ่งไม่ได้มีแค่นี้
อือหือ
ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรอีกโอ้โหอีกเพียบ
ที่เคาน์เตอร์เชิญได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ
ไปดูเมนูเขาได้เลยเยอะมาก
คุกกี้เขาก็มีนะคะ
ไฮไลท์
ช็อกโกแลต toast วัยรุ่นชอบ
อันเนี้ยโอ้โห
อ่า
แต่น่ากินจริงๆเนาะอันนี้
อ่านะคะ อันนี้ก็คือแฮมชีส toast
อันเนี้ยเราอยากชิมที่สุด
เราก็อยากชิมที่สุดเลย
แย่งกันตลอดเลยอ่ะ
<laughs>
คือเรียกว่าเป็นเหมือน2เมนูไฮไลท์ที่สมมุติว่าใครมาเนาะ
ใช่
ก็สามารถสั่งได้2 เมนูนี้
เป็นเมนูยอดนิยมว่านั้นเถอะ
ยอดนิยมแต่อย่างที่บอกยังมีอีกเยอะแล้วเขาปรับปรุงเมนูใหม่ตลอดเวลาเห็นว่ามีแบบ
ใช่
scramble อะไรอย่างนี้แบบโอ้โห
ใช่
เยอะ อ๋อนี่ถ้าใครจะมานะ จริงๆไม่ยากเลย อย่ามาวันอังคารแค่นั้นเอง
เพราะว่าวันอังคารร้านปิดนั่นเอง แล้วก็เปิด 8 โมงเช้า
ถึง 5 โมงเย็นพูดถึงพิกัดกันหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่จะมาถ้าจากสมมติมาจากกรุงเทพจะขึ้นเขาใหญ่ถนนหมายเลข304นะคะก็อยู่หลังผ่านโรงพยาบาลวังน้ำเขียวมา2กิโลพิกัดก็จะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าว่า
ถึง 5 โมงเย็น ซ้ายมือเลย
ลงมาจากเขาใหญ่ผ่านวัดหลวงพ่อโตก่อนสักประมาณ2กิโลกว่าเหมือนกันก็จะเจอร้านเทอร่า
อยู่ขวามือ
คาเฟ่ใช่แต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามรายละเอียดของว่าร้านนี้มีเมนูอะไรอัปเดตนู่นนี่นั่นเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเขาค่ะ terracafe.nma
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
มาถึงอีกมุมหนึ่งแล้ว ตรงนี้เนี่ยปากช่องนะพี่แอ๋ว
อืม
เป็น ที่เขาเรียกอะไรนะที่ปักหมุดที่ใหม่ของปากช่อง
อือฮึ
Rapsodia Park มีหลายโซนเลยพี่ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูว่ามันมีโซนอะไรบ้างแต่พี่ดูเห็นไหมทางเดินขึ้นมานี่แบบดีมากเลยอ่ะ
เหมือนเราเดินในอุทยานเลยอะ
ใช
คือ
่
มันจะเป็นแบบว่าโปร่งๆมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างอะมันไม่ได้เป็นทางที่ปิดเป็นปูนหรืออะไรอย่างงี้
อืม อืม อืม
คือเขาตั้งใจจะเหมือนกับล้อกับธรรมชาติไม่ทำลายธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ ใช่ ต้นไม้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาก็เหมือนแบบ เกาะไปเนี่ยหินเหินเป็นของเดิมหมดเลยภูเขานี้
อืม
ตรงนี้เป็นไอ้ Rapsodia Park เนี่ยมันมีหลายโซน
อือฮึ
มีส่วนของคาเฟ่ด้วย
อืม
มีส่วนที่แบบไปเล่น zipline อะไรด้วยอะไรอย่างนี้หลายๆส่วนเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกัน
อะฮะ มุมนั้นโอ้โฮสวยจังเลยมุมนั้น
พี่เห็นไหมข้างหน้าเห็นเขาไหม
ใช่ๆเห็นจ้ะ
เห็นเปล่า ตายาว
อุ๊ย <laughs> ตายแล้ว
เนี่ย แอลอ่ะเป็น
ไม่น่าหลง
แอลอ่ะเป็นคนอย่างเงี้ย
หลวมตัวเลย คาเฟ่เขาก็มีอยู่หลายมุมเนาะทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor แบบโล่งๆอ่ะ
ก็คือเหมือนกับพอไปซื้อเครื่องดื่มมาใช่ไหม แล้วก็เราเอามานั่งกินอะไรอย่างเงี้ยแถวนี้ได้
โอ้โห
ระวังตกโดยเฉพาะเด็กเล็ก
ว้าย <laughs>
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเกษียณแล้วอุ้ย <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เห็นไหม
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรเลย
เห็นปะ ไม่เห็นเนาะถอดแว่นดิ
<laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> อืม
เขียวมากนู่นวิวที่เห็นข้างหน้าเลยค่ะ
เขาใหญ่เที่ยง
ถ้าสมมติว่าอากาศมันเคลียร์โปร่งๆอ่ะเราจะเห็นเขาบอกเห็นไปตรงเขื่อนลำตะคอง
อืม
เขายายเที่ยงอะไรอย่างนี้แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นดูสิพี่เอาเขียวแบบพืชหมดเลยอ่ะ
<chuckles> ใช่ อยู่ท่ามกลางป่าเขาและลำเนาไพร
เนาะ คือก็คือตรงนี้เป็นเหมือนแบบจุดชมวิวด้วยแล้วก็ใครที่มีเวลาแล้วอยากจะยืดเส้นยืดสายตรงนี้เนี่ยเขามีเทรลสั้นๆนะให้เดินเลาะลงไปอ้อมตรงภูเขาตรงนี้ก็ประมาณ
อืม
200-300 เมตร
อ่า
เบาๆพี่แอลเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เดี๋ยวฉันไปนั่งรอที่คาเฟ่
เบาๆเหรอ
นี่ไงบรรยากาศข้างนอกนี่ ว่าน่าสนใจแล้วพอเข้ามาข้างในนี่ Rapsodia cafe
บนโต๊ะน่าสนใจยิ่งกว่า
ถูกก็จะเป็นเมนูนะคะคอนเซปต์เป็นเมนูกินง่ายๆ
อือหืออ่า
ที่เนี้ยจะมีเมนูที่กินง่ายๆ
ใช่ เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยทั้งครอบครัว
จริง
อืม
เนี่ย คือเราก็มีทั้งเครื่องดื่มด้วยแล้วก็อาหาร
อ่าฮะ เครื่องดื่ม signature ของเขาเนี่ย
คือ
Peppermint Sunrise อือหือ
ส่วนของฉัน Black Coffee Orange แต่เขาไม่ได้มีแค่นี้นะฮะข้างหน้าพี่เห็นไหม อะไรอันนั้นอ่ะพี่อันนั้นอ่ะที่พี่จับ
ลิ้นจี่อัญชันโซดา อ่า
อะไรเนี่ย
ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นชาเขียวมะนาวนั่นเองนะคะ
จริงๆไอเนี้ยน่าลองเนาะไอชาเขียวมะนาวอ่ะ
ใช่น่าลองทุกแก้วแหละ
คือเมนูอะไรที่มันอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบสเปลชแบบว่าสดชื่นสดชื่นอ่ะกาแฟ
อืม
นี่อร่อยเลยพี่แต่เมื่อกี้เห็นพี่ไปนั่งสืบมาเขาใช้กาแฟอะไรนะ
อืม อาราบิก้ากับโรบัสต้าผสมกัน
ถึงว่าสิ
หอมฟุ้งมาก
อ่ะอันนี้เป็นหมวดหมู่ของเครื่องดื่มฉันรู้แต่อันเนี้ยอะไรสักไก่ป๊อปไก่ป๊อปสักอย่างเนี่ย
ใช่ไก่ป๊อปแล้วก็โรยด้วยผงไข่เค็ม
ผงไข่เค็มอันนี้เด็กต้องชอบ
ผู้ใหญ่ก็ชอบ
เดี๋ยวลองชิมก่อนอ่ะแต่ว่าอันอื่นอ่ะพี่ข้างหน้าพี่นู้น
อันเนี้ยก็เป็นขนมปังบริยอชซึ่งเป็นขนมปังสไตล์ฝรั่งเศส
อืม อ
ที่อุดมไปด้วยเนยนมก็เอามา
ืม
mix กับกะเพราไก่กรอบ
อ่ะข้างหน้าพี่อันนี้
อันนี้ก็มาจากขนมปังบิยอสเหมือนกันแต่ว่าเป็นไส้ปูอัดเมโย
อืม อื
ก็จะถูกใจเด็กนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นปูอัดน่ะแล้วก็มีความเป็นฝรั่ง
ม อื มเราก็อยากลองอันนี้
อ่า
มานี้อันนี้
อ่า อุด้งไก่กรอบกะเพราไก่กรอบ
อืม
อันเนี้ยที่ขนมปังบิยอสเนี่ยเขาก็เอามาประยุกต์ใส่กับเส้นอุด้งแล้วก็มี
อ๋ออืม ขอดูหน่อยแซ
น้ำคลุกคลิกของน้ำกะเพรา
อ๋อจริงๆล่ะจริงๆล่ะ
อืม
มีเส้นอูด้งอยู่ข้างล่าง
แล้วก็มีผักมาด้วยอืม
ดีนะใส่หน้ากากเขาจะไม่เห็นตอนเราแอบกลืนน้ำลาย
<laughs>
อันนี้พี่เอ๋
เปาบันหมูตุ๋นก็จะเป็นแป้งซาลาเปาแหละ
มา
เออ
ไหนดูซิ
แป้งซาลาเปาทอดแล้วก็
อ๋อมาทอด
มีไส้ต่าง
นี่เป็นแค่เมนูบางส่วน
ๆค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าคอนเซปต์เขาคือเมนูง่ายๆกินง่ายๆแล้วก็เผื่อแบบ
อือหือ
นั่งรอนั่งชิลอะไรไปหรือจะซื้อตรงนี้แล้วก็ไปนั่งเมื่อกี้ตรงที่เราไปเดินเล่นกันแถบเมื่อกี้มี
ใช่ใช่นั่งอ่านหนังสือไปชมวิวไป
นี่ไงชั้นบนเขาก็มีไง อันนี้เป็นเมนูคร่าวๆในส่วนของ Rapsodia Cafe ซึ่ง
อือหือ
บรรยากาศก็โปร่งโล่งเขาเน้นโทนสีแบบขาวโปร่งโล่งอินไปกับให้มันกลืนไปกับธรรมชาติสีเขียวๆรอบด้านตรงนี้ก็จะมีไม้ตกแต่งด้วยไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเหมือนออกแบบบ้านๆหมายถึงมูดเป็นเหมือนบ้านอะไรอย่างเงี้ย่อ่ะแต่ก็เดี๋ยวเรากินอันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่
earth tone อืม อืม อ่าฮะ ใช
Rapsodia Park เนี่ยนอกจากคาเฟ่ มีส่วนอื่นอีกหรือเปล่า
อืม
สิ้นสุดการรอคอย
อือหือสดชื่นจริง
นี่แอบชิมแล้วอร่อย
ๆอืม เป็นไงกะเพราเขาเด็ดมา
ฉันชิมอันนี้อยู่
อ๋อไก่กรอบซอสไข่เค็ม
ใช่ เอาพี่เอาบอกคุณผู้ชมซิว่าที่นี่ถ้าจะมาเปิดวันไหนอะไรยังไง
ช่วงนี้นะคะเปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะคะก็สนใจมากันได้เลย
ก็อยู่บริเวณปากช่องนี่แหละเนาะ
อือหือ
เผื่อใครจะมา อ่ะก็ เดี๋ยวเราชิมกันต่อดีกว่า
<laughs> ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วอยากจะชิมอย่างเดียวเลยอะตอนนี้อะ
เพราะเราอยากกิน ใช่
อืมอาหารมันยั่วมาก
ช่วงถอดหน้ากากแปง <laughs>
ร่วมเดินทางโดย
ๆ The paz เขาใหญ่
กินอิ่มเปล่าเมื่อกี้
อิ่มมากเลย
โอเคถ้าพี่อิ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะได้ <laughs> เดี๋ยวจะได้มา burn กันไงตรงนี้เป็น
เบิร์น
Adventure Park
อ่าฮะ
ระบบนี้เป็นของยุโรปถูกไหมที่เอามาใช้
Double safety
ใช่เป็น Double Safety ซึ่งเป็นของยุโรป น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักเหรอ ได้ถึง200
น้ำหนักอะไม่เกินแต่อายุอะเกิน
ฮะ อ่าฮะ ว้าย <laughs>
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์และวิธีการใช้นะครับหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
carabiner นะครับ วิธีการใช้เริ่มเกมนะครับ คล้องสัญลักษณ์สีแดงนี้ก็ได้เลยนะครับ
อืม
สองครับ hook นะครับ จะมีช่องเล็กๆนะครับ เริ่มเกมครับ
ไป ผ่านจุดที่หนึ่ง อ๋อผ่านปึ้งไปนี้
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวได้ด้วยล่ะแค่นี้ก็ฟินมากแล้ว
พี่เห็นข้างหลังนี่ไหมนี่เห็นนะหลังจากเขามีครูฝึกมา
อืม
train เราตรงนี้แล้ว
อ่าฮะ
นี่ฐานต่างๆนี่ทั้งหมดเขามีอยู่17ฐาน
แล้วก็6 zipline
6 zipline อันนี้เป็น full แต่ถ้าเป็น half ก็จะมี8ฐาน2 zipline
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นะคะส่วนสูง110ขึ้นไปแล้วก็
น้ำหนัก
น้ำหนักไม่เกิน200กิโลรองรับได้
เราผ่านด่านฐาน2 มาใช่ไหมอันนี้จะเข้าฐาน3ซึ่งจะเป็นการปีนหน้าผา
อันนี้
ดูฉันอะเห็นไม่ชัดหรอกไปดูผู้หญิงขายาวๆคนนั้นดีกว่า เขากำลังปีนผาอยู่
โอ้โห
จริงๆเป็น triple safety ด้วยซ้ำข้างล่างคอยผายปอดอีกหนึ่งคน
<laughs>
กรณีพลาดพลั้งไปเลยนะ
ไหม
เดี๋ยวทำไมต้องยืนพิงเสา เอาตัวออกมาปกติ
อ๋อ มันเป็นการโพสต์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่พิงมันเป็นการโพสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่เราอยู่ฐานที่เท่าไหร่แล้วพี่แอล
ไม่ได้พิง 4
4แล้วเดี๋ยวพี่แอลอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ส่งไปเรียนกายกรรมที่ควังเจามาเดี๋ยวแอลจะโหนสลิงอันนี้ไปเป็นอะไรนะอันนี้เป็น zipline ยาวเท่าไหร่พี่แอล
70 เมตร
70 เมตรพี่แอลอ่ะเขาพิเศษกว่านั้นความที่น้ำหนักเขาไม่ถึงแต่เขาจะโหนคู่ไป
<laughs>
เป็น zipline คู่
พร้อมค่ะ
ผมไปเลยนะครับ
ไปค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีปล่อยมือว่ะ เอาแบบสลิง
ครับฝั่งนี้แหละครับ
ก็ได้โอเค
พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมครับ ผมขอส่งนะครับ
ครับ ฐานที่6ไปมุ่งหน้า
ไปแล้วนะคะ one two three four
ผิวเลยอ่ะดูสิเหมือนคนน้ำหนักตัว40 <laughs> เขาบอกไอ้นี่มันคือซิปเกมหรือชิงช้าสวรรค์ลักษณะคือเหมือนนั่งชิงช้าว่ะอันนี้ก็ยังไม่รู้อันนี้ยังไม่เคยทำเดี๋ยวลองดูไอ้นี่ไว้ข้างหน้าใช่ป่ะจ๊ะ เอาไว้ข้างหลังก็ได้ อ่ะเดี๋ยวลองดู ยกงี้ <laughs>
กายกรรมเปียงยาง <laughs> มิน่าเด็กๆชอบกัน
มันแกว่งงี้เหรอพี่
<laughs> สนุก
สมมติว่าถ้าคนแบบพลาดพลั้งตกลงมาใช่ไหมไอเนี้ยก็คือเป็นตัว save ทั้งสองอันเลยที่จะ save ไว้คือเรายังไงเราก็อยู่ได้นะ ใช่
มั่นใจได้เลยเนาะเพราะว่ามันมีตัว save 2ตัว
ใช่ สนุกเปล่า
มากขอบอก
สนุกจริงนะพี่เนาะ
ใช่
คือจริงๆอ่ะ อย่าคิดว่าตัวเอง อายุเยอะน้ำหนักเยอะหรืออะไรใดๆก็ตามทุกเรื่องไม่มีขีดจำกัดถ้าคุณมีหัวใจในการที่อยากจะแบบสนุกสนานอะไรอย่างนี้ก็มาได้ที่
อ่าฮะ ค่ะ ใช่
Adventure Park เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
9 โมงถึง6 โมงเย็น
เหมือนกับ คาเฟ่เลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ใครที่ อาจจะมากับลูกๆหลานๆหรือพาตัวเองกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัว มาสนุกได้เหมือนเราอย่างเงี้ยเนาะก็ลองเล่นเมื่อกี้ครึ่งหนึ่ง
มากันได้ แบบ half half
หาถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็จะแบบว่า
เจ็บ
ก็จะ
แบบ full เลย
ใช่แต่ว่านัดประชุมไว้บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะไปเขาใหญ่ต่ออะไรอย่างเงี้ยนัดประชุม
นะคะ <chuckles> อืม
อ่ะก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแต่ว่าวันนี้สนุกสนานเหลือเกินเนาะที่นี่ แต่ก็ต้องขอขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะคะออกเดินทางกับเรามาทุกที่เลยตั้งแต่ต่างประเทศเอ้ยในประเทศด้วย
อืม
นะแต่วันนี้ไม่ได้จบอยู่แค่นี้เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ
ค่ะ
ออกเดินทางไปพร้อมกับเรา
พาซ่า Bazaar พาซ่าเมืองไทย
พาซ่าบาซาพา ธรรมชาติมาก
นะ
ทางยากไหมคะสำหรับผู้ขับขี่
ไม่ยากเลยค่ะง่ายๆเลยใช
สบายๆใช่ไหม
่
ถ้าจะเห็นวิวแบบพานอแล้วแบบว่าภูเขารอบตัว
อื ม อ่า
เขียวๆรอบตัว
อ่าฮะ
ต้องมาที่นี่เท่านั้น
The paz เขาใหญ่ ดูสิมีจากุซี่อยู่ข้างนอก กำลังรอเราด้วยอาการเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ
ก็เป็นห้องพูลวิลล่าเนาะก็มีพูลวิลก็มีสระว่ายน้ำในห้อง มีจากุซี่
อืม
Favorite dish เนี่ยเขาเสิร์ฟแบบ fusion twist
อือหือ
fusion twist ก็คือเหมือนแบบเนี่ยฟิวชั่นเอามาผสมผสานกันตะวันออกตะวันตก
อ่า